สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ้ยอีกครั้งนะคะ ในรายการประตูบานเล็กเปิดสู่ TK Teen รายการที่เปิดโอกาสให้กับวัย Teen อย่างพวกเรา ได้มาแสดงความคิดสุดสร้างสรรค์ผ่านผลงานรายการ TV ค่ะหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปไวจังเลยนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะได้ชมผลงานของเพื่อนๆโครงการ Teen ที วี by Teen กันไปแล้ว ถูกอกถูกใจกันไหมคะ และที่สำคัญลืมไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างอุทยานการเรียนรู้ TK Park ที่ช่วยให้เรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้ทำร่วมกัน ได้มีโอกาสผลิตรายการ TV เป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งตรงกับคอนเซปต์ของห้องสมุดมีชีวิตแห่งนี้ที่ว่าส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้มีโอกาสเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ กับผลงานของกลุ่ม Teen ที วี by Teen ในอาทิตย์ที่แล้ว ถูกใจเพื่อนๆทางบ้านกันบ้างหรือเปล่า ซึ่งกิจกรรมดีๆ อย่าง Teen ที วี by Teen นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เพื่อนๆ จะได้ผลิตรายการ TV เป็นของตัวเอง ซึ่งในแต่ละอาทิตย์เราก็ได้ชมรูปแบบรายการที่ไม่ซ้ำกันเลยด้วยค่ะ อย่างเช่น มีทั้งเกมโชว์ที่เราได้ชมไปแล้ว หรือว่าจะพาออกไปตะลุยนอกสถานที่ก็มีด้วยค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็จะได้ชมผลงานของเพื่อนๆที่มีชื่อกลุ่มว่าหลงตัวเองค่ะ
กอไผ่สวยค่ะ ปิ่นรักเด็กค่ะ
นุ้ยรักค่ะ
ฟิล์มเท่ครับ
พวกเรากลุ่มหลงตัวเองค่ะ
อืมจะหลงตัวเองขนาดไหนเนี่ย ไปพิสูจน์จากผลงานของเขาเลยดีกว่านะคะ
ฝันวันเก่าและวันใหม่ ความท้าทายมันอยู่ที่ไหน เหมือนบางสิ่งในใจ
เหนื่อยมากเลยวันนี้ ไหวนะ พรุ่งนี้ไม่มีเรียนด้วยดิโอ้ย โอ้ สั้นจริงเลยไปรับสมองที่ไหนกันดีนะ
โอ๊ย ฟิล์ม ไม่อยากรับสมองอย่างนี้นะ
เฮ้ยขอโทษ โอ้ยแก๊ป หัวนายเหม็นมากเลย
อะไรเนี่ยผงปลาร้าหลุดถึงหัวหรือเปล่าเนี่ยแก๊ป
ไม่ได้สระผมกี่อาทิตย์แล้วเนี่ยแก๊ป
เวอร์เวอร์เจ็ดวันเอง
เจ็ดวันเจ็ดวัน ทำอะไร
กินเนี่ยอยู่ห้องสระผมดีกว่า
เฮ้ยนุ้ยเอาแว่นขยายมาทำไมอ่ะ
ก็เอามาขยายความดีให้ตัวเองไงล่ะ
โอ้โห ขยายความดี หาเจอยังอะความดี นี่ ส่งความหล่อเหลาขยายความหล่อเหลาของเราดีกว่า
ฉันมองไม่ออกเลยนะว่าเหาบนหัวกับตัวตัวเองอ่ะใครจะหล่อกว่ากันเอาดิ
เฮ้ยไม่มีเหาหรอกเรามีแต่ปลาร้า
เฮ้ย
แล้ว
จดหมายรัก
เหมือนกันเลย
แหมปลาตาบอดตัวไหนนะมาติดเบ็ดขี้สนิมของพวกนายเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าดูถูกเสน่ห์ของพวกเรานะ
จดหมายรักชัวร์ดูดู
ดู
เฮ้ย
เฮ้ย
ตุ๊กตาชาววัง
ตุ๊กตาชาววัง
ดูดิดูดิดูดิดิ เฮ้ยนี่มันเลขสิบสามนี่นะอืม
เฮ้ยสิบสามเลขอาถรรพ์นี่นาไม่เอาด้วยหรอก
โอ้ย
มันยังไงกันเนี่ย
เฮ้ยแต่ดูข้างหลังดิมีข้อความอยู่ด้วยนะ
ฮะมีด้วยหรอแอบชอบอยู่จ้ะถ้าอยากรู้จักรูปถ่ายใบนี้มีคำใบ้ที่จะนำพาไปให้พบฉันได้จ้ะ
ไหนนะ
มาเล่นเกมนักสืบกัน
อือฮึ
เรื่องแค่นี้คงไม่ยากนักอยากรู้จักพรุ่งนี้เจอกันที่ TK Park
อ้าว
จากน้องตุ๊กตา
นะ น้องตุ๊กตา ส่งให้เราสองคนเราว่าต้องสวยแน่เลยอ่ะน้องตุ๊กตาเนี่ย
ตา
ใช่ต้องสูงขาวหุ่นละหง
เนี่ย แบบนี้เลยเนี่ย
โอ้ยน้องตุ๊กตาชาว
หญิงไทย
นี่นะตื่นแม้สองคนนี้เนียนชนะเรื่องผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เลย
ว่าแต่จะไปจริงๆหรอเลขสิบสามอ่ะอาถรรพ์นะ
น่ากลัวรู้เปล่า
ชัวร์ ไม่มีพลาดกลัวซะที่ไหนอะ
ใช่
จะไปพรุ่งนี้เนี่ยว่างแล้วหรอ
ใช่
รายงานหนูทำเสร็จหรือยังฮะ
อืมตื่นแล้วเหรอ
เสร็จยังเสร็จยัง
รายงานอะไร
เออใช่
พี่ลืมพี่ลืม
มีรายงานวิชาศิลปะวัฒนธรรมไงของอาจารย์ตุ๊ก
อืม
อ๋อโอ้ย
อะ
อืม
จานตุ๊กดุไปงั้นแหละความจริงใจดีออก
เฮ้ยจะส่งพรุ่งนี้นะ ยังไม่ได้ทำ
ส่งวันหลังได้เลขสิบสามเป็นหนึ่งคำใบ้ใครจะเป็นเหยื่อใครจะเป็นผู้ล่าไปดูกัน
ที่ TK park นะสิบโมงถ้าใครไม่ไป
มันต้องทำเข้าใจป่ะเราต้องท
ถ้าใครไม่ไปเราเลิกคบด้วยสองคนนี้
ไปเถอะไปเถอะ
สัญญาสัญญาแล้วนะ
เฮ้ย
สองสาวตกลงแล้ว
ำสองคนนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
แล้วตกลงพรุ่งนี้เราต้องไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย
โหยยังไงรายงานก็ต้องทำอ่ะ
เราสองคนตกที่นั่งลำบากซะแล้วสินุ้ยเอ้
เฮ้ย
ย
เอาอย่างนี้แล้วกันถือว่าไปสนุกสนุกเนาะ
อืมไปโอเคไปก็ได้
โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยมันนานแล้วนะ
ดูนะแก๊ป ถ้ามาไม่ทันน้องตุ๊กตา
อ้าว
เฮ้ยมาแล้วมา
อ้าว
เอ้า
แล้วโทษทีรถติด
ประจำประจำช้าประจำเลย
โอ้ นี่นัดกี่โมงเนี่ย
ปะ
โอ้
ไม่ไหวเลยนะเนี่ย
น้องตุ๊กตาเขาหลบไปก่อนแล้วเนี่ย รีบไปดีกว่าแล้ว อืม นี่ พวกเราดูสิ สมัยนี้สถานที่เนี่ยทันสมัยหมดเลยนะ
ใช่
ฉันว่าร้อยบาทสำหรับการเป็นสมาชิก TK Park เนี่ยคุ้มมากๆเลยอะว่าไหม
โอ้นั่นดิ
นั่นดิ
ดูสิ
โอ้โห
ทันสมัยจริงๆเลยนะเนี่ย
เนาะใช่ไหมเอ
ด้วยนะ
แหมนายก็เก็บประจำอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
้ยหนังสือนี่น่าสนใจจังเล
เราชัวร์อยู่แล้ว
เฮ้ย
ย
อะไร
เฮ้ยหนังสืออะไรเนี่ย
ผู้ใหญ่เป็นมะรืนน่ะ
อื
น่าสนใจ
ผู้ใหญ่วันมะรืน
ม
มาก
อันเนี้ยสำหรับฉัน นุ้ยอ่ะผ่านวัยมานานแล้วคนแก่วันมะรืนเหมาะกว่า
อะไรอะไรอะไร
ไหนดูสิ
นี่มาดูนี่เขาบอกว่าเส้นแบ่งระหว่างเด็ก กับผู้ใหญ่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเห็นก็เป็นได้
อื
อืม
ม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
นี่
อืม
เราว่าน่าสนใจดีนะเนี่ยเล่มนี้
ใช่
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวยิ้มกลับไปอ่านที่บ้านดีกว่า
อือหือ
นะ
ใช่ใช่น่าสนใจ
ส่วนตอนนี้ ไปตามหาน้องตุ๊กตากันต่อดีกว่านะ
สำคัญ
ก็ดี
ใช่ใช่คิดถึงสิ่งที่พอจะโยงเป็นคำใบ้นุ้ยเอารูปมาดู
อืม
ตุ๊กตาชาววังเป็นศิลปะพื้นบ้าน
ใช่
ลองไปคำหมวดศิลปะพื้นบ้านดูมะ
ถูก
เฮ้ยนี่ไง หมวดศิลปะวัฒนธรรมใช่ป่ะ ไปทำรายงานของวิชาอาจารย์ตุ๊กเลย
สองต่อใช่ไหม
เจ๋งเจ๋งปะไปกันเลยปะ
เฮ้ยนี่พวกเรา ตุ๊กตาชาววังเนี่ย มันผลิตมาจากที่ไหนกันนะมีใครรู้ไหมเนี่ย
มันเป็นวัฒนธรรมของจังหวัดอ่างทองบ้านเกิดของฉันเองแหละ
อ่ะ แสดงว่าหนุ่ยก็ต้องมีข้อมูลอะไรบ้างแหละเราว่า
โอ้ยตุ๊กตาชาววังอ่ะของเขาอ่ะมันอ่อนช้อยแต่ของฉันน่ะอ่อนวัย
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
นี่นะอีกแล้วนะ
อ๋อหรือว่าเขาจะใส่สร้อยเส้นสีเหลืองอลามมาเลย
อืม
เออเอ๊ะหรือว่าเขาจะชื่อทอง
อุ้ย ชื่อแก
ทอง หรือว่าเขาจะเป็นแม่ค้าขายทองเออใช่แน่ๆอ่ะหรือว่า
พอแล้วพอแล้วไอ้เราว่า อย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้เลยนะช่วยกันหาต่อดีกว่าว่าน้องตุ๊กตาเนี่ยอยู่ไหนกันแน่
หาอะไรกันอยู่แล้วครับ อยากได้ฮีโร่ช่วยไหมเอ่ย
เฮ้ยพี่มันอะไร
พี่บรรณา
มาได้ไงเนี่ย
หาข้อมูลแฟนคนต่อไปครับพี่
เออหาเผื่อพี่ด้วยสิน้องขอสองคนครึ่งนะ
โอ้โหพี่ สองคนครึ่งนี่เจ้าครึ่งหัวครับครึ่งหางครับพี่
เอาเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำดีกว่าเท่ดี
พี่คะคือว่าเนี่ยนะพวกเรากำลังหาข้อมูลเรื่องตุ๊กตาชาววังอยู่อะค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วยประหยัดเวลาให้พวกเรานิดนึง
อืมพี่บรรลักษ์ช่วยคิดหน่อยสิคะว่าเลขสิบสามเนี่ยกับตุ๊กตาชาววังมันเกี่ยวข้องกันยังไงอะคะอยากรู้จังเลย
งงนะเนี่ย
เลขสิบสาม เลขสิบสามซะด้วย เลขอาถรรพ์ ตุ๊กตาชาววัง วัง วัง อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฝันวันเก่าและวันใหม่
ไม่ไปไหน
ความท้าทายมันอยู่ที่ไหน เหมือนบางสิ่งในใจของเราเปลี่ยนไปทุกวัน โลกยังมีมุมใกล้มุมไกล อยากไปดูให้เห็นความจริงสิ่งไหนที่ใจใฝ่ฝันจะลองให้รู้กันไป